สวัสดีครับ ผมนายจงพลบุญงาม นักวิชาการประมงปฏิบัติการจากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดระยอง วันนี้จะมานำเสนองานวิจัยเรื่องการผลิตแม่พันธุ์ Superfemale ในปลาหมอ งานวิจัยชิ้นนี้มีผู้ร่วมวิจัยอีกสามท่าน ดังนี้ครับ อาจารย์วิกรมรังสิน จากภาควิชาสัตวศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อาจารย์อัครพงศ์สวัสดิพงศ์ จากภาควิชาพันธุศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และนายหิรัญบำรุงพันธ์ จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริกรมประมง หลักการและเหตุผล ปลาหมอ เป็นปลาที่ได้รับนิยมในการเลี้ยง และมีอัตราการเจริญเติบโตดี และมีเพศเมียที่ใหญ่กว่าเพศผู้ การที่มีเพศตัวเพศเมียที่โตกว่าเพศผู้ทำให้มีความต้องการที่จะเลี้ยงเป็นเพศเมียมาก ดังนั้นจึงทำให้ต้องการ ดังนั้นจึงมีเกิดการแปลงเพศขึ้นมาโดยการใช้ฮอร์โมน ฮอร์โมนที่ว่าคือ สิบเจ็ด เบต้าเอสตราไดออล ซึ่งจะให้กินในช่วงที่เป็นลูกปลาและแช่ในไข่ ซึ่งการทั้งกินและแช่จะทำให้ได้ผลเป็นลูกปลาได้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การเปลี่ยนเพศโดยการใช้ฮอร์โมนนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและตัวผู้ตัวผู้ใช้หรือเกษตรกรเอง อีกทั้งเมื่อมีการหลุดรอดของปลาเพศเมียที่มีลักษณะของเพศผู้อาจจะทำให้โครงสร้างของประชากรปลาหมอในธรรมชาติมีเพศผู้มากขึ้น ดังนั้นการศึกษาการผลิตปลาหมอเพศเมียโดยไม่ใช้ฮอร์โมน จึงเป็นทางที่ที่ดีและมีความปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วัตถุประสงค์ในการศึกษา หนึ่ง เพื่อศึกษาระยะเวลาการฉายรังสีอุลตราไวโอเลตที่เหมาะสมในการทำลายสารพันธุกรรม สอง เพื่อศึกษาการเหนี่ยวนำให้เกิดไจโนเจเนซิสด้วยแรงดันน้ำ และ สาม เพื่อศึกษาการผลิตแม่พันธุ์ Superfemale ในปลาหมอ วิธีการศึกษา เพาะแม่ปลาหมอ โดยการและพ่อและแม่และพ่อปลาตะเพียนขาว โดยการฉีดกระตุ้นด้วยฮอร์โมนซูปิแฟก จากนั้นเมื่อปลาพร้อมที่จะทำการผสมพันธุ์ จะทำการรีดไข่และน้ำเชื้อ โดยที่นำน้ำเชื้อที่ได้มาฉายรังสีอุลตราไวโอเลตในระยะเวลาที่แตกต่างกัน จากนั้นก็จะนำไข่ที่ได้ที่พร้อม และก็นำน้ำเชื้อที่ผ่านการฉายรังสี มาศึกษาระดับของแรงดันน้ำ ระยะเวลาในการเหนี่ยวนำไข่ปลา และระยะเวลาหลังผสมที่เหมาะสมในการช็อกนำปัจจัยทั้งสี่ที่ได้ที่ที่ได้ผลดีที่สุดมาประกอบกัน แล้วก็นำมาเพาะลูกปลาอีกหนึ่งชุด แล้วนำชุดที่ได้ไปเลี้ยงเพื่อรอการตรวจสอบกลับโดยการเช็คอัตราส่วนเพศของปลา ผลการศึกษาพบว่า ระดับการฉายรังสีที่เหมาะสมในการทำลายสารพันธุกรรมก็คือ การฉายรังสีที่ สาม นาที ระดับแรงดันน้ำที่ให้อัตราการเกิดลูกปลาที่ดีที่สุดคือที่ ห้าพัน พี เอส ไอ เวลาหลังการผสมที่ให้อัตราการเกิดลูกปลาที่ดีที่สุดคือที่ สอง นาที และเวลาในการเหนี่ยวนำที่ทำให้เกิดอัตราการเกิดของลูกปลาดีที่สุดคือที่ สอง นาที และพบว่าลูกปลาผสมชุดนี้ จะมีโครโมโซมทั้งหมดจำนวน สี่สิบแปด แท่ง ซึ่ง มากกว่าลูกปลาปกติคือที่ที่ สี่สิบหก แท่ง และ สามารถลูกปลาดังกล่าวสามารถสร้างเซลล์สืบพันธุ์ และเจริญเติบโตเหมือนปลาปกติ สรุปและวิจารณ์ผลการศึกษา การทำลายสารพันธุกรรมของน้ำเชื้อปลาตะเพียนขาว โดยการใช้แสงอุลตราไวโอเลตใช้เวลา สาม นาที สามารถทำลายสารพันธุกรรมตัวผู้ได้ทั้งหมด ไม่มีผลกระทบการกลับมาจับตัวใหม่ของชิ้นส่วนสารพันธุกรรมได้อีก สอง ระดับแรงดันน้ำที่เหมาะสมในการเหนี่ยวนำคือที่ ห้าพัน พี เอส ไอ ระยะเวลาหลังการปฏิสนธิ สอง นาที และระยะเวลาในการเหนี่ยวนำ สอง นาที ซึ่งมีผลสอดคล้องกับคุณนมณีและคณะ ที่ใช้เวลาการเหนี่ยวนำ หลังการปฏิสนธิไม่เกิน ห้า นาที การ สาม การเหนี่ยวนำให้เกิด Superfemale ได้ผลเป็นลูกปลาเพศผู้และเพศเมียคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ และ สิบ ตามลำดับ ซึ่งพบว่าอัตราส่วนของเพศผู้สูงกว่าเพศเมีย ต่างจากซึ่งต่างจากสมมติฐานที่ตั้งไว้ว่าจะได้เป็นเพศเมียเพียงอย่างเดียว ซึ่งสอดคล้องกับคุณสุชาติและคณะและคุณนิติกรและคณะซึ่งทดสอบการซึ่งทดลองการผลิตลูกปลาโดยวิธีเจโนเจเนซิสซึ่งพบว่ามีอัตราของเพศผู้มากกว่าเพศเมียที่ เจ็ดจุดแปด เท่าและ สามจุดห้า เท่า ระบบเพศของปลาหมอเป็นระบบ แซด ดับเบิลยู คิดว่าการเกิดการรวมตัวใหม่ของ ยีนบนตำแหน่งควบคุมเพศ ทำให้เกิดการเซลล์สืบพันธุ์ที่มีโครโมโซมเพศเปลี่ยนไปทำให้เป็นเพศผู้ ข้อเสนอแนะ ควรทำการศึกษาระยะเวลาการเหนี่ยวนำและระยะเวลา หลังการปฏิสนธิ ช่วงความถี่ที่มีความเหมาะสมเพื่อเหนี่ยวนำให้เกิดลูกปลาหมอเพศเมียเพิ่มสูงขึ้น และลูกปลาที่ได้จากการเหนี่ยวนำนี้มีอัตรารอดสูง